อย่างวันพ่อวันแม่นะก็มีพ่อมาวันแม่มีแม่มาแต่สำหรับผมแล้ว ไม่เคยมีแล้ว รู้สึกแบบโอ้น้อยเนื้อต่ำใจอะ แบบ ทำไมเราไม่มีเหมือนคนอื่นนะเนี่ย ผมก็แบบแอบร้องไห้นะ เราไม่รู้จะ กราบใครอย่างเนี้ยก็ตายายแล้ว
จะมาหาหมู่ 5จ้า
ฮัลโหลครับท่านผู้ใหญ่ครับ นี่แหละวัชรินทร์บำรุงศรี
สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ผมเต้ยนะครับมีลูกชายอยากจะตามหาคุณพ่อเขาพลัดพรากมาประมาณ30กว่าปีละ ตอนนี้พ่อสะดวกไหมผมไปคุยกับพ่อที่บ้านน่าจะง่ายกว่านะพ่อนะ
เดี๋ยวผมส่งอันนี้จดเบอร์เลยครับอย่ามาเลยบ้านผม
อย่ามาเลยบ้านผม
เดี๋ยวไปโทรหาคนที่ผู้ใหญ่ให้เบอร์มา
โอเคครับ
โอเคขอบคุณนะคร
โอเคครับ
ับ ใช่ไหมออกซ้ายนี้แล้วก็ไปมอเกษตร
ถ้าพี่นฤมลไม่รับสายผู้ใหญ่ไม่ให้ไปบ้าน เราก็ต้องไล่ถามทีละบ้านทีละบ้านเงี้ย
เขาให้เบอร์ผู้ใหญ่มาให้
อืม
เราขอเบอร์ผู้ช่วยได้ไหมให้ผู้ช่วย
ครับ
สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับผมเต้ยนะ
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่ไม่สะดวกอะครับผมรบกวน เป็นผู้ช่วยได้ไหมตะกี้ผมโทรหาพี่นฤมลแล้วเขาไม่รับสายนะครับ
อ๋อ ครับผู้ช่วยว่า ฮัลโหล
จ้าครับผมเป็นบ้านผู้ช่วยเขาอยู่ตรงไหนอะครับผมมีเบอร์ผู้ช่วยไหม
อ๋อ ได้มีเบอร์ผู้ช่วยอยู่ได้กับบ้าน
ได้ได้ครับผมรบกวนพ่อหน่อยนะ
063ครับ
สักครู่นะครับ063ผู้ช่วยปองศักดิ์เหรอครับ
พรศักดิ์ครับ
พรศักดิ์
ครับ
โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับพ่อครับ
ครับ
ครับครับ
ใช่ไหม ที่มัน เข้าโรงพยาบาลสนามมั้ย
เขาไม่รับอ่ะ
เขาไปไหนกันหมดวะ
ต้องหาเองแล้วล่ะ
เออ แต่ประเด็นคือเข้าซอยไหนเนี่ยซ้ายไหนเนี่ยหมู่5เนี่ย
โอเค
พี่จ๋าบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปตรงไหนอะ
ตรงไปเรื่อยๆแล้วมีกระถางต้นไม้อยู่ฝั่งซ้ายมือ
ตรงไปเรื่อยๆมีกระถางต้นไม้อยู่ซ้ายมือ
ครับเลยโค้งไปโค้งไปแล้วก็ ก่อนถึงกวนอ่ะ
ฮะ
ประมาณกิโลนึงอ่ะก่อนถึงกวน
ประมาณ1 กิโลโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
พี่ครับบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่5ไปทางไหนอะครับ บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่5ครับ ห้องแถวห้องสุดท้ายอยู่ฝั่งซ้ายเหรอครับ ฝั่งขวา ร้านซ่อมโอเคขอบคุณครับ เลยโค้งไป เนี่ยห้องแถวเนี่ย เขาบอกห้องแถวพี่คนนั้นอะ ห้องแถวห้องสุดท้ายนั้นเป็นอู่ซ่อมนี่ไง เฮ้ยพี่ผู้ช่วยบอก พี่ครับบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหลังไหนอะหลังนี้เหรอคุณพี่เหรอสวัสดีครับพี่รบกวนสักครู่ พอดีเมื่อกี้โทรหาผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่ทีนี้ท่านผู้ใหญ่แกไม่สะดวกก็เลยถามหาบ้านผู้ช่วยมาครับ พอดีจะถามถึงบ้านของคนชื่อวัชรินทร์บำรุงศรีอะครับผู้ช่วย
ไหวไหมวะเนี่ย
ไปไหนนะครับ ไปกินข้าว หมายถึงผู้ช่วยอะเหรอ อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
มีเบอร์ไหม
ครับมีเบอร์ผู้ช่วยไหมอะ โอ โอเคครับผม ถามว่าเป็นก็ถามแล้วว่าเป็นผู้ช่วยใช่ไหม
บ้านคนชื่อลินวัชรินทร์บำรุงศรีอ่ะรู้จักไหมแม่
วัชริน
ไม่รู้จักใช่ไหม
ไปตามบ้านผู้ช่วยที่ก่อนถึงหัวบ้านนั้น
บ้าน
บ้าน
ก่อนถึงหัวป้าย
ผู้ช่วย หัวป้ายอะครับผู้ช่วยชื่ออะไรอะ
มี วิทย์ผู้ช่วยวิทย์
ผู้ช่วยวิทย์ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวชื่อจริงไม่ทำชื่ออะไรแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับแม่เดี๋ยวหนูไปถามผู้ช่วยได้ใช่ไหม
ลงครัวซ้ายมือ
อะไรนะ
มีป้ายลงครัวซ้ายมือ
อันลงควร
ลงครัวที่พานั้นซ้ายมือ
ซ้ายมือนะโอเคจ้ะ ขอบคุณนะครับครับ
จำไม่ได้ว่าร้อยปี
จ้าไม่เป็นไรแม่ครับ แปลว่าอะไรว่าลงควร แปลว่าอะไรว่าลงควร
โอ้ลงเนินแน่เลยอ่ะควรน่าจะนะ ลงเนินลงควร โอ้ลงเนินแน่เลยอ่ะ อันนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่
ที่ทำการ
นี่ไงพี่วิทย์อะสุวิทย์เนี่ย
ที่ทำการผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ
เนี่ย ให้ตามอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ หนูจะมาตามหาคนพลัดพรากจากกันนะ ขอบคุณครับ สะดวกอยู่ใช่ไหม
ผมดูเมื่อกี้นี่กำลังกิน ขนมจีนที่นครใช่ไหม
เฮ้ยดูหนูด้วยเหรอ
เมื่อกี้กำลังกินขนมจีนที่นครใช่
ใช่ใช่
เชิญ
ผู้ช่วยวิทย์คนไหนอะครับ
นี่แหละนี่แหละ
ผู้ช่วยวิทย์คนนี้ใช่ไหม